ฟ้าสวยรอหน่อย
เออฟ้าสวย
กระบองกระบองกระบองก็ไม่ควง
เขาควงแต่เราไม่ลงไปเออ
ไม่เขาควง แต่เราไม่ได้อยู่ไง
แต่ว่าแต่แต่แต่ห้องเรามันใหญ่จริงๆเลยเว้ย
นี่นะคะกับเพื่อนที่นี่ ใช่จ้า อืมใช่ถ่ายเพื่อนเก็บไว้ เพราะว่านานๆเจอทีจ้ะ
ฝนหยุดยังวะ
เรือฝนหยุดยัง
ฝนหยุด
อืม อุ้ยทำไมทำได้งั้นอ่ะ
มันรับจิ้ม
อ๋อ
ข้าวมันข้าวมันไก่
ทีมเป็นดาว
จองได้เลย ก็เปิดออกมาเลยกลัว
อืม
เลยกลัว ก็เปิดออกมาเลยกลัว
หิวไม่ไหวจ้า อืม หิวจะไม่ไหวอะนะ
เราจะไปโขดหินตรงกลางทะเลนั่นใช่ไหม เดินไปถึงนู่นเลยเหรอ
เดินเดินแล้วก็เดิน
หมึกหมึกยังอยู่หมึกอยู่ สรุปรับรับไหมถามจริง
ไม่มีห้องน้ำไปฝั่งนู้นวะ เขาปิดนี่ ไปฝั่งไหนอ่ะ
ฝั่งไหนไปฝั่ง
บอกแล้วไม่มีห้องน้ำ
อืม
แต่ว่าระวังเขาได้ค่ะ
นี่โจ๊กมึงไปโผล่นู้นดิ เขาเหมือนเขาเหมือนเสื้อขาว
เดินเดินแล้วก็เดินจ้า
เอาไปดิใครเดินอ่ะ
อืมอันนี้จ้า ที่อันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
บางแสนค่ะ
ไม่ใช่
เออเนี่ยได้นะ
วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมากินอัปเตอร์ยำจ้ารีวิวหน่อยจ้า
อร่อยมากครับ
ยังไม่แดกเลย
ยังไม่แดก
ปากบูบ้ามากเลยช้อนอยู่ปากบอกยังไม่เผ็ด
มึงไปนั่งนู่น มึงไปนั่งนู่นด้วยกัน ไอ้มิ้นเปรี้ยวซ่า
เจ้าจ้าเจ้าจ้า
ไอ้มันต้องโอนให้กูสี่สี่เก้าสามกูจ่ายไปแล้ว เข้ามาไอ้อะ
ไอเดินลงไปเลยสามรอบเรากูรู้
Thank you กูว่าแล้วกูเห็นแล้วมึงอะ
มึงเปิดดู
ไม่ไปแกะ
ใช่เหรอ
ก่อน
ไหนอะแกะแกะแกะ
ดีสว่างสว่างดีบ้างไม่มีไฟปะเนี่ย
เออว่าไม่มีไฟปะเนี่ย
ไม่มีในห้อง
ก็นี่ไง
ไหนอะ
เดี๋ยววางเลยก็จบไอ้เหี้ย
อีป๊อปก็เดินขาล่างเลยนะเมื่อวาน
เออกูเดินขาลากเลย
กูลืมไปเลยเนี่ย
ไปดูของมัน
รองเท้าเหรอ
เออใส่ได้หรือเปล่า
เฮ้ย
อะไรอะแกอะไรอะ
ดีเขามีซีนเซิร์นซานอยู่
อืม
ไม่ใช่แกะตรงข้างข้างหน้าเลย
เอาแล้วเขาจะแกะซีนมาทำไมป๊อป
อะไรกูแปะเอง
อ้าว
อ๋ออ๋อ
เออเขาแกะแบบนี้
เอามันก็ต้องแกะซีนก่อ
เอ
ใช่จะมีกระเป๋าน้อยแต่ว่ากู
น
ามีกระเป๋าน้อย
ใส่จริงๆมันใส่กับถุงอันนี้มา
มือเพราะว่ามึงก็ไม่กูก็ไม่เคยเห็นมึงใช้กระเป๋าผ้าเลย
นี่ไง
โอ้น่ารัก
ลองดีมึงลองดี
ต้องเกิด กับกระเป๋าน้อย
ไหนกูรู้กูขอลองเลยดิไอ้โป๊ะ
เอา
เฮ้ยมันก็ไม่หนัก
ใช
ไม่หนักเท่าไหร่
่ แต่มันก็ไม่เบา
แต่ ซี พี เอส แบบหนักกว่า
ของแชปอะเหรอ
อืม
ไหนดูดิเข้ากับตีน้ว่า
ได
ใส่ได้
อุ้ย
ลอง
มัน
สวย
ตีนเท่าไอ้ป๊อป
มันใช่จริงเท่าผ้า
เออถือกระเป๋าด้วยอ่ะอ่ะโพสด้วยอ่
เออสวย
เออลูกนี้ไปที่ทะเลเนี่ยเป็นพร็อพได้แล้วเนี่ย
ะ
ทิศหน้าเอ้ยเดือนหน้า
ไหนแล้วไหนมึงบอกว่าจะให้ที่ทะเลแล้ว
เออมึงอะลืม
ลืม ก็เรามัวแต่เดินหาต้นไม้ต้นมะพร้าว
แล้วบอกว่าเผื่อมันจะถือไปเป็นพงเป็นพอบ
บอกเลย เออว่าจะยืมมันถ่ายซะหน่อย เออ
นี่ไงเป็น
เอา
กระตาหมาก
อะไรนะ
กระตาหมาก
กระตามหมาแปลว่าอะไร
อะ
อะไร
อะไร
เช่นหมา
อะไรคือกระตามอะ
กระตามหมาคืออะไร
ไม่รู้กูก็ไม่รู้กระตามอะ
เออ
กระตามหมาแปลว่าอะไร
เออไม่รู้ภาษาอะไร
น่ารักนะ thank you
จ้าแฮปปี้จ้า
I love you
อุ้ยเก็บถุงไว้นะถุงสวย
เออไม่เอากูเอา
เก็บสิ ไอ้บ้า
เอามึงไม่กลับบ้านเหรอ
ไม่เก็บได้ยังไง
ไอ้เกมยังไม่มามึงโทรถามให้กูหน่อยดิว่าว่างหรือยัง
กูไม่ว่างเดี๋ยวกูถึงบ้านแล้วกู
มันไม่กล้าโทรหาผัวมัน